สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายน เดือนแห่งวันสงกรานต์กันค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ราศีกุมภ์เนี่ยเป็นอีกราศีหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าพอเมษาปุ๊บชีวิตพลิกขึ้นมาดีเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ มีการพลิกฟื้น ค่อยๆฟื้นตัวของการเงินสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมา การเงินของชาวราศีกุมภ์ไม่ค่อยจะดีนักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ หลังเมษาเป็นต้นไปการเงินของชาวราศีกุมภ์จะขยับดีขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น ชาวราศีกุมภ์นะคะ จะมีโชคทางด้านการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เคยลงทุน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ลงแรงไปนะคะ การเงินกำลังจะส่งผลกลับมาหาเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ต่อมานะคะในด้านของ ความรัก คนโสดนะคะ มีเสน่ห์เนื้อหอม มีคนเข้ามาคุยกับเรานะคะ หรือว่าคนรอบตัวเราค่อนข้างเอ็นดู ส่วนคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี มีความสุข หรือคู่ของเราอาจจะดูแลเราได้ดี ซื้อของให้เราพาเราไปทานข้าวนะคะ เรียกได้ว่าจะมีโมเมนต์ที่ดีต่อกันทั้งเดือนค่ะ ต่อมานะคะในด้านการงานค่ะ ชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์ที่จะมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ หรือมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาค่ะ และงานที่ทำนั้นนะคะ คนรอบข้างให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ มีคนเห็นผลงานของเรานะคะ สุดท้ายแล้วส้มอยากจะขอพูดอีกสักรอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสนะคะ ได้ย้ายมาแล้วในวันที่ 29 มีนาคม และจะอยู่ต่อไปอีก 6 เดือนจนถึงวันที่ 28 กันยายนค่ะ ส่งผลให้ 6 เดือนต่อจากนี้นะคะ การเงินของชาวราศีกุมภ์จะพลิกฟื้น เริ่มกระเตื้องขึ้นมา ดีขึ้นนะคะ แถมยังมีโชค มีลาภทางด้านการเงินอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ภาพรวมในด้านการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มองเห็นผลงานของเราและให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีค่ะ ก็เรียกได้ว่าชีวิตต่อจากนี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ ส้มก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ